ก็คือเคยเคยมีแฟนเป็นนักดนตรีแบบเนี้ย
ครับ
แล้วแล้วคือเราก็เป็นแฟนแหละแต่เราไม่ไปเฝ้าที่ร้านแต่ก็มีคนที่มาเฝ้าแล้วก็ได้เขาไปเลย
โอ
มันก็เลยแบบเป็นแผลเป็นที่ไม่อยากได้คนซ้ำทางอะค่ะ
้ อ๋อ
คนเคยมีแผล
เขายืนยันเลยว่าเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้และเขารู้เลยว่า ผู้คนส่วนใหญ่คิดว่านักดนตรีมักเจ้าชู้ สำหรับสาวๆที่เคยเป็นแฟนนักดนตรีเนี่ยนักดนตรีเจ้าชู้จริงเหรอ
จริง
เบิดคำซิว่าวเลย ซึ่งแต่คุณก็บอกว่าคุณก็ไม่ใช่คน เรี่ยราด
อืม
ไม่ครับ
คุณก็ไม่ใช่คนง่ายคุณไม่ยุ่งเลย
ชอบอยู่คนเดียวมากกว่า ชอบอยู่ในห้องส่วนตัว
แล้วมาทำไมที่เนี่ยชอบอยู่คนเดียว
<chuckles>
ไม่ใช่สิเขาก็เอออยากมีโอกาสเปิดเปิดใจบ้าง
อ๋อตอนนี้อยากอยู่สองคนแล้ว
ถ้าจะมาก็มาในเวทีที่เป็น official
อ่า
ไม่ได้มาเรี่ยราดกันหน้าเวทีคอนเสิร์ตอย่างนั้นถูกไหมฮะ
อ่า
อธิบายสิทำไมต้องให้กูคอยแปล
เป็นคนยังไงขี้อายอย่างงี้เหรอ อายไหม
ไม่ไม่ค่อยอายหรอกครับแต่ว่าไม่ค่อยกล้าพูดเยอะเวลาแบบแบบนี้ <chuckles>
อ๋อ
ต้องสนิท
ตื่นเต้น
เราอาจจะยังสนิทกับเขาไม่พอเขาชื่อมอสเรามาเพิ่มความสนิทดีกว่า
ใช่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 
ได้สิอยากสนิทอะไรก็พูดมา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโผล่
ยังไง
ทำให้เขามันละลายพฤติกรรมหมอ
เออ เขาไม่มีผัว ไอ้มอสไอ้ที่ มึงเดี๋ยวตบแว่นร่วงเลย
สนิทไป
สนิทไปเหรอไม่ดีอีกโอเครักษาระยะหน่อยดีกว่า
ใช่ เออ เมื่อกี้เราดูแล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์ของนักดนตรีทั่วไปนะที่ต้องมีเวลาในการแต่งเพลงมีแบบ มีโลกส่วนตัว นะเหมือนอารมณ์ศิลปินทั่วไปแล้วแฟนเก่าไม่เข้าใจคุณแต่งเพลงอกหักคุณคิดถึงแฟนเก่าหรือเปล่า
อืม
คิดครับ
พูดออกมามันถึงนะเว้ย
ไม่แต่ว่าหมายถึงว่าผมก็ต้องแบบต้องพูดตรงๆไง
พูดกับแฟนคนปัจจุบันอย่างนี้ตรงๆมึงก็สมควรโดนแล้วค่ะของไม่อย่าง
ใช่ <chuckles> แต่เราเราเราก็เราก็พูดเหตุผลว่านู่นนี่นั่นแต่ว่าตอนนั้นมันยังเป็นวัยเด็กอยู่ด้วยครับ
อ
อ๋
ตอนนี้ผมืเพิ่งยี่สิบแปด
ม
อ
ประมาณ
อืมเราเขียนเพลงก็ดันบอกว่าคิดถึงแฟนเก่าแล้วก็เขียนเพลง
อ่าสบายละ
ใช่
อืม
ทีนี้ ดูซิว่าสาวๆที่ปิดไฟไปเนี่ยเขาไม่ชอบอะไรนะฮะ อ้าวคุณทิมพิธาปิดแล้วเหรอครับ
ไม่ผ่านกระบวนการค่ะ
ไม่ผ่านกระบวนการโอเค ตอนแรกคุณทิมพิธาบอกว่าผู้ชายคนนี้อยู่ในกระบวนการแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คือทำไม
ก็คือเคยเคยมีแฟนเป็นนักดนตรีแบบเนี้ย
ครับ
แล้วแล้วคือเราก็เป็นแฟนแหละแต่เราไม่ไปเฝ้าที่ร้านแต่ก็มีคนที่มาเฝ้าแล้วก็ได้เขาไปเลย
โอ
มันก็เลยแบบเป็นแผลเป็นที่ไม่อยากได้คนซ้ำทางอะค่ะ
้
แรง
แต่เราเป็นคนคิดมากไงต่อให้เขาเป็นคนที่ยืนยันว่าตัวตนเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ด้วยความเราเคยมีประสบการณ์หน้านี้มันก็เลยทำให้การไว้ใจในทางเนี้ยมันน้อยลง
อ๋อ
คนเคยมีแผล
เอาเอาเอา ไอ้ดับไฟอ่ะ
เป็นประสบการณ์เก่าที่หนูเคยแบบคุยกับเอ่อนักร้องแล้วก็นักดนตรีแล้วก็ด้วยความที่หนูทำงานร้านเหล้าด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมัน รู้สึกว่าถ้าเห็นเขาแบบอยู่กับผู้หญิงเนี่ยถึงเขาจะไม่ได้ไปต่อแต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูหึงอืมก็เลยรู้สึกว่าไม่โอเคอะไรเงี้ยแล้วส่วนมากเขาก็จะเจ้าชู้กันด้วยอะไรเงี้ยอืมก็ต้องมีบ้างที่แบบคุยกับลูกค้าคุยดีๆอะไรเงี้ยแต่เราเห็นแล้วก็แบบ
อืม เอาเอาเอาไปต่ออุ๊ยมีดับไฟ
แฟนเก่าหนูก็เป็นนักดนตรีเหมือนกันซึ่งเจ้าชู้
อ๋อ
มากๆก็เลยแบบไม่ถูกกับนักดนตรี
เขายืนยันเลยว่าเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้และเขารู้เลยว่า ผู้คนส่วนใหญ่คิดว่านักดนตรีมักเจ้าชู้ สำหรับสาวๆที่เคยเป็นแฟนนักดนตรีเนี่ยนักดนตรีเจ้าชู้จริงเหรอ
จริง
เบิดคำซิว่าวเลย